โอเคครับทุกคนเดี๋ยววิดีโอนี้ผมจะพาท่านผู้ชมเอารถอีแต๊กไปไถนาครับผม ไป นะครับผม โอเค นี่เข้ามาในเกมแล้วเดี๋ยววันนี้ผมเอาไป2คันเลยนะครับผมคืออันเนี้ยผมจะเอาไปอันเดียวนะครับผม อันนี้กำลังจะเอาไปขึ้นรถนะครับทุกคนไป เดี๋ยวเอาไปลองขึ้นรถดูกันเลยนะครับ แม่วิดีโอที่แล้วนี่เราเปิดตัวไปแล้วนะครับทุกคนถือว่าสวยมากๆนะครับผม เดี๋ยวเอาอันนี้มา เอาจอดก่อนแล้วก็เดี๋ยวเอารถขึ้นนะครับ แม่งมาจอดโคตรไกลเลยไอ้บ้า รถแม่งก็ติดอยู่เนี่ยจักอะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวผมขายไอ้นี่ก่อนดีกว่าวะ ผมว่าผมขายแล้วระบายรถก่อนวะ มันติดอยู่นั่นอ่ะ นี่ครับมีการใส่เกียร์ด้วยนะ เป็นไง เดี๋ยวขึ้นเลย ทำไมขึ้นไม่ได้อ่ะ โอ้มันขึ้นไม่ได้เหรอ ฮะขึ้นไม่ได้เหรอ ขึ้นไม่ได้เฉยว่ะท่านผู้ชม เอางี้งั้นผมไม่เอาไปแล้วไอ้ตัวนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันไว้ใช้ทำอะไรนะครับ ผมไม่รู้ว่ามันเอาไว้ทำอะไรอ่ะ มันคืออะไรอ่ะเนี่ยมันคืออะไรเนี่ยมันยกขึ้นก็ยกไม่ได้เดินขึ้นรถก็เดินขึ้นไม่ได้ มันมึนบ้าอะไรของมันเนี่ยโอ้ ไปเดี๋ยวเราไปรับอีกหนึ่งคันนะครับผม คันเดียวผมไม่สะใจว่ะเดี๋ยวเราไปรับอีกหนึ่งคันนะครับ เฮ้ยแม่งเอ้ยรถไม่แรงเว้ย โอ้ยรถไถเล็กไม่แรง ไม่ <laughs> เป็นไรเอานี้ทิ้งไปเลยผมไม่เอาละ เดี๋ยวผมจะให้ AI นะครับ ขับรถไถไปแล้วก็ผมจะขับรถอีแท็กอีโก้งนะครับผม บางคนเขาก็เรียกอีแท็กบางคนเขาก็เรียกอีโก้งเนาะ แต่ว่าบ้านผมเขาเรียกอีแท็กนะครับผม ผมจะเอาไปอีกคันแล้วกันนะ บางคนเขาก็เรียกอีโก้ง บางคนเขาก็เรียกอีแท็ก ในเมื่อเราเอาไปอีกคันเราก็ไม่ต้องซ้ำกัน เราเลือกเป็นล้อแบบนี้แล้วกันเนาะ แล้วก็สีเป็นสี น้ำเงินแล้วกัน สีข้างล่างสีดำแล้วกัน มอดแท้นะครับย้ำอีกครั้งว่ามอดแท้นะครับคันนี้ เป็นมอดแท้นะครับที่จะมีความสมจริงแล้วก็ระบบจะครบทุกอย่างนะครับผมจะสมจริงนะครับ มอดแท้ดูยังไงงั้นเหรอมอดแท้ก็จะอยู่ในเว็บ เกมฟาร์มนะครับเว็บฟาร์มเกมฟาร์ม Official เลยนะครับเว็บเกมฟาร์มแท้ๆที่เขาขายเกมอ่ะ ที่เขาขายเกมที่เขาออกข่าวออกเกมอะไรอย่างเงี้ยจะเป็นเว็บแท้ ก็จะเป็นเว็บของเกมฟาร์มเลยนะครับผม เอาเฮ้ยผมจะขึ้นไอ้นี่ ก็คือเกมฟาร์มอ่ะเอ้าผมจะขึ้นรถคันนี้ ก็คือเกมฟาร์มอ่ะเขาจะมีทั้ง DLC แล้วก็DLC แล้วก็ mod นะครับผมในเว็บเขานะ ก็ผู้พัฒนา mod ก็สามารถไปลง mod เอา mod ไปแจกตรงนั้นได้นะครับผมหรือจะไปขายตรงนั้นก็ได้นะครับผม เฮ้ยทำไมมันหัวทิ่มอย่างนี้วะเฮ้ย เอาเฮ้ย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  เอา เราเลี้ยวก็ไม่ได้อีกอะไรวะเนี่ย เฮ้ยแล้วพ่วงนี้สามารถต่อพ่วงได้อีกนะทุกคน เห็นตัวต่อไหมน่ะ เดี๋ยวจะเอาผานไปอีกหนึ่งอันนะครับ เดี๋ยวจะเอาผานไปอีกหนึ่งอันนะครับผม โอเค อันนี้จะเป็นผานเล็กนะครับผม แล้วก็จะมีผานตัว ผานพลิกหน้าดินอ่ะมีผานตัวนี้ด้วย เอามา โอเคเดี๋ยวเราจะเดินทางแล้วนะครับทุกคน โอเค ผมจะพาเดินทางละ เอาไปแม่งเยอะๆเลย เอาไปเยอะๆเลยครับพ่อมา โอเคอย่าเกิดอุบัติเหตุนะพี่นะผมจะฝากหวังไว้กับ AI นะครับผม ให้พี่เดินทางไป ตรงนี้นะครับที่เราจะไป มันติ๊กยังไงวะอ๋อ เอาอันนี้ก่อนอันนี้ก่อนเดี๋ยว ฝากหวังไว้กับพี่นะครับให้พี่มาเดินทางมาตรงนี้นะครับผม เอาตรงซอยนี้ก็พอแล้วมั้ง ปั๊บ ไปเดินทางเลยพี่ ไปไหมโอ้ไป ดิ อ๋อทำไมมันไม่ไปอ่ะ อ๋อผมทำอะไรผิดอ่ะ ฮะ มีการปล่อยคลัตช์ด้วยนะนี่เป็นไงใส่เกียร์เหยียบคลัตช์ใส่เกียร์ปล่อยคลัตช์โอ้โห อ่ะเอาใหม่นะลูกพี่นะเดี๋ยวเอาพี่ให้พี่เขาออกถนนก่อน ให้พี่เขาออกถนนก่อนนะครับ เอาใหม่นะลูกพี่นะพี่ไปให้ถึงนะลูกพี่นะ เอาแล้วพี่จะไปเบียดเขาทำไมเนี่ย พี่รอโอ้ยหนอ ทำไมถึงเรียกพี่หล่อกันเหรอ <laughs> มันหล่อครับผมก็เลยเรียกพี่หล่อแม่งเลย มึงหล่อดีนักไอ้บ้าเนี่ย ปั๊บโอเค ชึบ ไป อ้าว เฮ้ยอะไรวะวันนั้นผมยังทำได้อยู่เลยอ่ะไปลูกพี่ไป อ๋อมันไม่ไปสักทีวะ มันจะวิ่งตามเราเหรอทำไมมันไม่ไปอ่ะ กูรถกูเต็มคันรถนะเฮ้ยลูกพี่เอ้ย มาดิ มันต้องกดอะไรอีกวะท่านผู้ชมมันต้องกดอะไรอีกอะ cancel ไม่ใช่ cancel อะไรวะ ไม่ใช่อันนี้มันเป็น cancel ไม่ใช่เหรอ ระบบ AI มันเป็นอะไรอ่ะเนี่ยผมสั่งให้มันไปมันไม่ไปอ่ะ มึงก็ไปดี เอ้า มันเป็นอะไรวะระบบ AI ของผมเนี่ยอ๋อ เนี่ยไอเพี้ยนี่มันจอดนิ่งอยู่เฉยๆเนี่ย ผมงงมากเลยท่านผู้ชมแม่งไม่ใช่ใกล้ๆนะแล้วไม่ใช่ใกล้ๆนะเนี่ย โอ้โห อ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวผมขับไปเองก็ได้ไหม ไม่เงี้ยเดี๋ยวขับสองรอบก็ได้ท่านผู้ชมไม่ได้ไถหรอกวันเนี้ย โอ้เลือดไหลวะ แล้วผมจะเอาคันนี้ไปทำไมวะเนี่ย เอาวิ่งชิวๆหน่อยเนาะวิ่งชิวๆนะครับผม เอางี้เดี๋ยวเอาคันนี้จอดไว้นี่ก่อน เดี๋ยวไปขับเอารถไถเดี๋ยวไปขับเอารถไถเดี๋ยวไปขับเอารถไถ โอเค คือผมงงมากเลยทำไมมันถึง ไม่ไปให้อ่ะเอ้าแล้ววาร์ปไปไม่ได้เหรอ ชิบหายแล้ว เอ้าเฮ้ย เอ้าเฮ้ยเฮ้ย เอานี่ไง งงมากเลยทำไมมันไม่ไปให้อ่ะ ไปครับทุกคน อ๋อมุมกล้องปกติมันจะ65นะครับผม โอ้โหแม่งมึนชิบหายเลย AI ก็อะไรก็ไม่รู้หรือมันต้องไปอยู่กลางเขาเรียกว่ากลาง เขาเรียกว่ากลางไอ้ กลางแปลงนามันถึงจะวิ่งไปให้หรือเปล่าถ้ามันอยู่บนถนนอย่างนี้มันไม่วิ่งให้เหรอเดี๋ยวผมไปลองอยู่ไอ้ตรงนี้ดูนะ ผมลองอยู่ตรงกลางทุ่งดูนะ อันนี้กลางทุ่งเลยนะ กดตัว H ครับผมแล้วก็ผมจะ ให้มันวิ่งมาตรงนี้ดูดิเดี๋ยววิ่งปะ เนี่ยมันก็ไปอ๋อมันต้องอยู่กลางทุ่งเท่านั้น อ๋อโอเคโอเคเข้าใจเข้าใจ มันต้องอยู่กลางทุ่งเดี๋ยวเราวิ่งตามเขาไปแล้วกันต้องอยู่กลางทุ่งครับผม โอเคโอเคได้ ก็ว่าอยู่บนถนนมันไม่มา ต้องอยู่กลางทุ่งอ่ะโอเค รู้เรื่องรู้เรื่องโอ้โหไปถึงนู่นแล้วอ่ะ โอ้ไปถึงนู่นแล้วไปถึงนู่นแล้วไม่เป็นไรครับเดี๋ยวมันก็ไปจอดตรงนู้นอยู่ดี เดี๋ยวมันก็ไปจอดตรงของเราอยู่ดีเราจะเดินทางไปตรงนี้นะครับทุกคนเราจะลัดไปเลยนะ แม่งต้องวิ่งไปกลางทุ่งเท่านั้นอ่ะ โอ้ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว รอด้วยพี่รอด้วยรอด้วย รอหน่อยครับรอหน่อยเฮ้ยวิ่งกลางทุ่งเลยมาให้ รอหน่อย รอหน่อยครับรอหน่อย รอหน่อยครับวะซาน เนี่ยมันก็จะไม่ได้วิ่งคือมันต้อง มันคือเอาง่ายๆคือมันหาถนนไม่เจอนะผมคิดว่านะเพราะว่าแบบนี้ไม่ใช่แมปหลักเนาะ ผมมองว่ามันหาถนนไม่เจอนะครับมันก็เลยไม่วิ่งประมาณนั้นนะครับผม ปวดหัวกับ AI ชิบหายเลย โอเคจอดตรงนั้นแหละลูกพี่จอดตรงนั้นแหละ เฮ้ยเราก็วิ่งเร็วเหมือนกันนะรถเราอ่ะ จอดตรงนี้แหละพี่จอดตรงนี้ละเดี๋ยวผมมารับลูกพี่เดี๋ยวผมมารับ โอเค ไปครับผมไหนดูดิดูทางดีว่าอ๋อต้องวิ่งมาทางนี้ไงโอ้ไม่ไกลไม่ไงนี่เดี๋ยวตรงลัดมานี่เลย เดี๋ยวให้เขาตรงลัดมานี่เลยนะ เดี๋ยวเราจะอ้อมไปนะท่านผู้ชม เดี๋ยวให้เขาตรงลัดมานี่เลยเนาะ โอ้โหเบรกโคตรดี แหม เฮ้ยไม่ยัง ไม่ผมจะ คือผมจะว้าไปอ่ะ คือผมกลัวมันตกน้ำไงไม่ใช่เลยหรอกเราขับเองดีกว่าตรงนี้มันเสี่ยง นะครับผม โอเคครับเดินทางครับผมเดินทางครับ รู้ละเต็มคันรถอ่ะเต็มคาราเบล เต็มคันรถเลย โอ้เกียร์คันเกียร์โคตรดีเลยอ่ะ เราก็วิ่งมาตรงนี้ปกติแล้วครับทุกคนแล้วก็ เราก็จะทำการ ให้ AI นะครับผมในการขับมาตรงนี้ให้เรา ประมาณช่วงนี้โอเคเดินทาง เอาเดินทางได้นี่ไงมันก็จะเดินทางไปอ๋อมันคือมันต้องแบบ เป็นพื้นที่โล่งๆเนาะท่านผู้ชม ส่วนเราก็จะเล่นให้สมจริงนะครับเราก็จะวิ่งตาม ถนนไป <laughs> วิ่งตามถนนไปให้เขาไป AI ให้เขาไปเขา AI มันต้องมีสมองไม่ใช่เหรออันนี้ AI ไม่มีสมองโอ้ เบ่งเจอต้องเป็นพื้นที่โล่งๆแล้วต้องวิ่งตรงอย่างเดียวอ่ะ ไปแล้วโอ้ดีเวลาขับก็อย่างนี้เนาะท่านผู้ชมเคยขับไหมเคยขับไหมเนี่ย สมัยยุค90นี่โอ้โหไอเนี่ยที่หนึ่งเลยอันนี้ไอนี่คือที่หนึ่งเลยนะครับยุค90น่ะท่านผู้ชม ไอนี่คือที่หนึ่งเลย นะครับผม ว่าไปครับ สมัยเมื่อก่อนอ่ะผมก็นี่แหละรถอันนี้แหละไถนาขับรถคันนี้แหละไถนาอุ้ย อุ้ยเราจะตามเขาทันแล้วนี่มา นู่นอ่ะเราอยู่ตรงนู้นอ่ะ เขาอยู่ตรงนู้นอ่ะ นู่นนู่นนู่นเขาอยู่นู่น เขาจะไปจอดตรงประมาณช่วงนี้นะครับทุกคนเดี๋ยวเราก็จะไปไถแปลงที่8นะครับ8ตวด ไหนวะเนินบังนะครับผม เดี๋ยวเราไปไถให้ดูนะครับทุกคนสองคันเลยสองคันเลย เฮ้ย อันนี้มาจากไหนวะเนี่ย ไหนวะอยู่ไหนวะโอ้นู่นแล้วไปนู่นแล้ว เขาจะไปจอดหน้าแปลงพอดีเลยนู่นน่ะเห็นไหมเขาจะไปจอดหน้าแปลงพอดีเลยนะครับ เอาละ เฮ้ยแม่งโคตรดีอ่ะโอ้โหเหยียบเละด้วย เดี๋ยวเราจะมาไถแปลงตรงนี้นะครับ ให้ชาวบ้าน <laughs> ไถนาตัวเองดิถ้าเป็นรถอันนี้เขาไม่เน้นรับจ้างหรอกน้อยมากที่จะรับจ้างนะ เขาจะไถนาตัวเองครับ อันนี้เดี๋ยวทำไมไม่ขายวะเดี๋ยวขายพ่วงนี้ออกก่อนดิ พ่วงไหนก็ไม่รู้เนี่ยโอ้จำไม่ได้ว่ะพ่วงนี้แล้วกันเนาะ เอาเฮ้ย นี่เราจะมาไถตรงนี้ เห็นไหมเห็นไหมเห็นเขาจอดไหม เอ้ยเราผมขายพ่วงนี้ทิ้งก่อนนะแม่งพ่วงอะไรก็ไม่รู้เนี่ย อ้าวมานี่มาเลยลูกพี่ มานี่ดิมานี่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 เอ้าทำไมเขาดีฟอย่างนี้วะเนี่ย ฮะ โอเคเดี๋ยวเราจะเริ่มไถนานะครับผม แหม เอาทำไมมันเป็นอย่างนี้วะเนี่ยเฮ้ย เอา ทำไมมันขัดขัดกันอย่างนี้วะเนี่ย อ๋อเมื่อกี้เหมือนมันติดอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ โอ้ถ้าเลี้ยวแรงมันจะติดเหรอ มาไม่เป็นไร ไปครับทุกคนเอารถลงกันเลย มาเดี๋ยวไถนาคู่ <laughs> เสียงโคตรเหมือนล่ะ โอ้โห ทำไมมันยกไม่ได้วะ ทำไมมันยกไม่ขึ้นวะ เอา เป็นที่อะไรอีกวะเนี่ย เอา มันมึนอะไรของมันเนี่ยเฮ้ยอยู่ดีๆก็ยกไม่ขึ้นโอ้ มันยกไม่ขึ้นเนี่ยมันยกไม่ขึ้นเห็นไหมเนี่ย มันยกไม่ขึ้นเนี่ยโอ้ยหนอ แล้วมันเป็นอะไรอีกเนี่ย โอ้ยมันยกไม่ขึ้นเหรอท่านผู้ชม โอ้มีไฟด้วยนะ แม่โคตรดีเลย เดี๋ยวเอามาอีกคัน มันยกไม่ขึ้นอ่ะดิ โอ้ยอะไรวะเนี่ย อันนี้ก็ยกขึ้นไหมเนี่ยโอ้โหแล้วเอามาแล้วเอาไม่ขึ้น เอามาแล้วมันยกไม่ขึ้นอ่ะท่านผู้ชมเอ้ยมันเป็นที่อะไรอ่ะ หรือว่าอ๋อผมยืนสูงเกินไปเหรอ โอ้โห เฮ้ยทำไมมันยกไม่ขึ้นน่ะโอ้ยหนอ ผมจะได้ไถไหมเนี่ยวันเนี้ย แล้วยกไม่ขึ้นทั้งหมดเลยนะ โอ้ยโอ้โห ยกไม่ขึ้นทั้งหมดเลยนะท่านผู้ชม โอ้โหอะไรวะ เนี่ยมันยกไม่ได้หมดเลยเนี่ย เอางี้เดี๋ยวผมเอารถไถไปต่อมาให้ แม่งเอ้ย ไม่ได้ไถหรอกท่านผู้ชมเว้ย <laughs> อดใจรอสักแป๊บหนึ่งอันนี้ย้ายนะครับผม <laughs> วิดีโอนี้คือย้าย <laughs> เฮ้ยมันยากจริงๆนะ มันยากจริงๆเราต้องมีความพยายามครับผม ดังสุภาษิตบอกไว้ว่าความพยายามอยู่ที่ไหนความพยายามอยู่ที่นั่นครับผม แม่งเอ้ยต่อไม่ได้โอเคท่านผู้ชมเดี๋ยววิดีโอนี้ผมเอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะ มันยังเอาไอ้ ผางลงยังไม่ได้ผมงงเหมือนกัน แม่งมึนอะไรก็ไม่รู้เนี่ย โอเคงั้นผมจบวิดีโอไว้เพียงเท่านี้แหละเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าเดี๋ยวจะลองไถนาแปลงนี้ให้ดูเป็นนาน้ำด้วย มันแน่นอนครับทุกคน มันแน่นอนมันแน่นอนมันแน่แม่จ๋าครับผม มันแน่แม่จ๋านี่เลย แต่ยังไม่ได้ไถนะยังไม่ได้ไถนะ บอกไว้ก่อนนะ ยังไม่ได้ไถนะครับ เดี๋ยว ไว้วิดีโอหน้าค่อยไถเนาะ18 นาทีแล้วสวัสดีครับผมโอ้ เดี๋ยวเอาหางลง